สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะเป็นการทบทวนจำนวนนับ1ถึง10และ0เป็นครั้งที่3นะคะ ครั้งนี้ครูคิดว่าเด็กๆต้องเก่งทุกคนเลยนะคะ และวันนี้ครูก็มีเพลงนับ1ถึง10เป็นเพลงใหม่มาฝากเด็กๆด้วย ถ้าใครร้องได้ก็ร้องตามไปเลยนะคะ เอ๊ะอย่าลืมนะคะ เตรียมหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมาพร้อมเลยนะคะ พร้อมกับอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
อ้าว สวัสดีเด็กๆ มามาเรามานับ1ถึง10ด้วยกันเถอะ พร้อมนะ Let's go!
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
จำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
เริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว พร้อมกันหรือยัง พร้อมนะ Let's go!
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
จำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
เริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว
จำนวนนับ1ถึง10และ0จำนวนแรกที่เราจะนับกันก็คือ1นะคะ เด็กๆช่วยครูนับด้วยกันนะคะ1มีส้มจำนวน1ผล หอนออึงอหนึ่งไม่เอก1เด็กๆสะกดตามค่ะ หอนออึงอหนึ่งไม่เอก1ตัวเลขฮินดูอาราบิก1ตัวเลขไทย1จำนวนนับ2 1 2มีแอปเปิลจำนวน2ผล สอง2เด็กๆสะกดค่ะ สอง2ตัวเลขฮินดูอาราบิก2ตัวเลขไทย2จำนวนนับ3 1 2 3มีส้มโอจำนวน3ผล สอาม3เด็กๆสะกดพร้อมกันค่ะ สอาม3ตัวเลขฮินดูอาราบิก3ตัวเลขไทย3จำนวนนับ4 1 2 3 4มีแตงโมจำนวน4ผล สออีสีไม่เอก4เด็กๆสะกดค่ะ สออีสีไม่เอก4ตัวเลขฮินดูอาราบิก4ตัวเลขไทย4จำนวนนับ5ช่วยคุณนับนะคะ1 2 3 4 5มีทุเรียนจำนวน5ผล หออาหาไม่โท5เด็กๆสะกดตามค่ะ หออาหาไม่โท5ตัวเลขฮินดูอาราบิก5ตัวเลขไทย5 จำนวนนับ 6 1 2 3 4 5 6 มีมังคุดจำนวน 6 ผล หอโอกอ6เด็กๆสะกดตามครูค่ะ หอโอกอ6ตัวเลขฮินดูอาราบิก 6 ตัวเลขไทย 6จำนวน 7 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 มีมะม่วงจำนวน 7 ผล จอเอดอ7เด็กๆสะกดตามครูค่ะ จอเอดอ7ตัวเลขฮินดูอาราบิก 7 ตัวเลขไทย 7จำนวนนับ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 มีฝรั่งจำนวน 8 ผล ปอแอดอ8เด็กๆสะกดตามค่ะ ปอแอดอ8ตัวเลขฮินดูอาราบิก 8 ตัวเลขไทย 8จำนวน 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีข้าวโพดจำนวน 9 ฝัก กอเอาเกาไม่โท 9 เด็กๆสะกดตามค่ะ กอเอาเกาไม่โท 9 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 9 ตัวเลขไทย 9จำนวน 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีสตรอเบอรี่จำนวน 10 ผล สออิบอ10 เด็กๆสะกดตามค่ะ สอ อิ บอ 10 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 10 ตัวเลขไทย 10 เด็กๆจะสังเกตว่าจำนวน 10 จะเป็นจำนวนที่ไม่เหมือนเพื่อนใช่ไหมคะ เพราะว่า 10 จะมี 1 อยู่ข้างหน้าและ 0 อยู่ข้างหลังนะคะ จำนวนสุดท้ายที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือจำนวน 0 ให้เด็กๆช่วยครูสังเกตสิคะว่าในตะกร้ามีผลไม้อะไรแอบอยู่คะ ช่วยครูหาทีสิ มีไหมคะ มีไหม หาเจอกันไหม ถ้าไม่เจอ ก็เพราะว่าไม่มีผลไม้ในตะกร้าเลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นตะกร้ามีผลไม้0ผล ถ้าไม่มีเราจะแทนจำนวนด้วย 0 นะคะ สอ อู นย กลัน 0 เด็กๆสะกดตามค่ะ สอ อู นย กลัน 0 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 0 ตัวเลขไทย 0 เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรียนมา 3 วันเลยใช่ไหมคะจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 เด็กๆเก่งขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ เปิดหน้าที่ 14 ให้ทำข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 นะคะ แล้วก็หน้าที่ 15 ข้อที่ 4 นะคะ เด็กๆลงมือทำกันได้เลยค่ะ อันนี้คือแบบฝึกหัดหน้าที่ 14 นะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เขาจะมีตัวหนังสือมาให้ เช่น หอ 6 ก 6 เด็กๆก็เขียนเลขอะไรคะ 6 อาราบิกนะคะ กเอาเกาไม่โท 9 ก็เขียนเลข 9 อาราบิกนะคะ เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ ลองทำดูนะคะ ข้อที่ 3 เขียนเป็นตัวหนังสือ เขามีเลขไทยให้ เด็กๆก็เขียนเป็นตัวหนังสือ เช่น 3 ก็สอ อาม 3 8 ก็ปอแอดอ 8 นะคะ เด็กๆลองทำดูนะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ 15 นะคะ เขาบอกให้เติมรูปหัวใจ แล้วก็เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 เขามีตัวหนังสือให้ก็คือสอูนยกรัน0 0ต้องมีรูปหัวใจไหมคะ ไม่มีนะคะ ก็เขียนเลขฮินดูอาราบิก0ตัวเลขไทย0นะคะ ข้อที่ 2 รูปหัวดวงใจกี่ดวงคะ1ดวง เด็กๆก็เขียนเลข1อาราบิก เลข1ไทย แล้วก็หอนออึงอ1ไม่เอก1เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ ลองทำดูนะคะ เฉลยมาแล้วค่ะ เด็กๆลองมาดูเฉลยนะคะ ว่าเด็กๆถูกทุกข้อหรือเปล่านะคะ ทั้งหน้า 14 แล้วก็หน้า 15 นะคะ เด็กๆลองเปรียบเทียบดูนะคะ แต่ครูคิดว่าเด็กๆทุกคนเก่งแล้วนะคะ เพราะเราเรียนมากี่สัปดาห์คะ 3 สัปดาห์เลยใช่ไหมคะจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 นะคะ สำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ